ครับ วันนี้จะมาพยากรณ์อากาศ ผมเด็กชายชนาธิป สุวรรณะ พยากรณ์อากาศในช่วงวันที่ 5 ถึง 7 สิงหา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเผชิญกับฝนตกหนักจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดผ่านเข้ามา ส่งผลให้ฝนตกหนักในบางพื้นที่ ขออภัยครับ ในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและศรีสะเกษ มีความเสี่ยงเกิดน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่ลุ่มต่ำ พยากรณ์อากาศและการคาดการณ์ผลกระทบที่จะเกิดขึ้น ความเสี่ยงต่อสุขภาพ ความเครียดจากความร้อน อาการขาดน้ำ ผลกระทบต่อการเกษตรคือ การเสียหายต่อพืชผลผลิตลดลงจากความร้อนจาก ความเครียดต่อโครงสร้างพื้นฐานคือ ความต้องการไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเนื่องจากเครื่องปรับอากาศและอาจเกิด และขออภัยครับ และอาจเกิดการขาดแคลนน้ำ แนวทางการรับมือในกรณีของผู้นำชุมชน ประชาชนทั่วไป และเจ้าของกิจการ 1 ผู้นำชุมชน เตรียมพร้อมรับมือเหตุฉุกเฉิน 2 สร้างความตระหนักรู้ 3 ประสานงานกับหน่วยงานและหน่วยงาน 4 ดูแลกลุ่มเปราะบาง 2 ประชาชนทั่วไป 1 ดื่มน้ำให้เพียงพอ 2 รักษาความเย็น 3 จำกัด ขออภัยครับ จำกัดกิจกรรมกลางแจ้ง 4 เฝ้าสุขภาพ แพทย์เตรียมพร้อมสำหรับคน 3 เจ้าของกิจการ 1 ดูแลความปลอดภัยของพนักงาน 2 ปกป้องทรัพย์สินของตนเอง 3 ปรับปรุงการดำเนินงาน 4 วางแผนจัดการห่วงโซ่อุปทาน การพยากรณ์วันนี้ได้เสร็จสิ้นลงแล้ว กับผมเด็กชายชนาธิป สุวรรณะ ขอขอบคุณครับ